สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ NP Speed Fast ครับ วันนี้ผมจะมา สอนทุกคนใส่กระจกซิ่งนะครับ ว่าเขาใส่ยังไงนะครับ อันนี้คือหน้าตาของกระจกซิ่งครับ ที่ผมจะเอาใส่นะครับ เดี๋ยวไปดู ตอนใส่เลยดีกว่าครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเขาครับ มีกระจก มีแป้นยึดกระจกครับ มี ครอบ แป้นยึดครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะถอดชิ้นนี้นะครับ ถอดชิ้นนี้ออกมาเลยนะครับ เอาไป กระจกของรุ่นนี้เป็นรุ่นกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ อันนี้คือตอนที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราต้องถอดแผงออกแผงประตูออกมาด้วยนะครับเนี่ย ไม่งั้นมันจะขันน็อตข้างในไม่ได้ มันมีน็อตข้างในอยู่ อันนี้คือตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ติดตั้งก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางข้างขวา ก็ข้างซ้ายเลยครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ NP Speed Fast ด้วยครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ